สาย
รบนา ทาไทยเพลงราชา ละ ไทยของไทยก็ส่วนอยู่ทาลงคนไว้ ได้ทำมวลด้วยคโล มับ รับสมาธิ ทาลิวาสาโน เอกลาไม่อา จะให้ ทุกทีสลานะ ความ สาวิพลายวิจิไทยสโย
โรงเรียนมีครูหนึ่งคน ครูผู้เสียสละตน อดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจ ความสำนึกต่อเพื่อนไทย ไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน